ถ่ายรูปกันนิดครับ
ต่อ
กับ F1 นะครับคุณ
ได้เดี๋ยวตั้งใจเช้านี้
ต๋องไฮเก้นครับ ไฮเก้นนะจะไปชื่อแล้วมันเห็นแล้วมันอยาก ดื่มอะไรเย็นๆนะไม่ใช่ไฮเนเก้นนะ ไฮเก้นเฉยๆ
ท้ายเหมืองครับระดับถัดไปครับคิวท้ายเหมือง
เขาจะให้ เจ้าบ้านเปิดนะครับพี่เทพ แล้วตัวเองก็หล่อสุยนะเป็นแผนเนี่ยเป็นแผนของ F เอ้า
อุ้ย
เวไหนเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะเวนี้
สองทำอะไรหรอ เช็คมืออย่างเดียวเลย
<laughs> โอ้โดนหนาปึก ตามเล่นได้ เนี่ยครับดำหลุมมุมเล่นได้นะครับ กลางหลุมเลยครับดูวิ่ง
ถึงไหม
วิ่งตรงไหนตรงนั้นครับ ไม่ต้องเผื่อลายอะไรเลย บ่อย ไม่ได้ครับบ่อย
ใครเห็นลูกสงขลาแต่ว่านครปฐมอยู่ไหนครับ อยู่ในห้องดับจิตอะ อยู่ในห้องการเวลา
นุกสงขลาก่อนนครปฐมก็มาแวะมาเที่ยวที่นี่แข่งจากตรังเสร็จบอสเอกก็ไปรับมา คืนก็เจอกันที่ร้านอาหาร ขาวอย่านะ นี่ครับกันดีครับไม่อยู่ตรงนี้นี่
อยู่ได้ยังไงขาว
ปากกว่า เอฟจะให้พันพับเผื่อเยอะไปหน่อย ทีนี้ก็ใช้โต๊ะสตาร์นะครับผ้าเป็น 6811 รุ่นซุปเปอร์ไฟส่วนลูกก็อารามิด 1G นะครับสนนราคาตัวนี้นี่ ชั่วโมงละ200 บาทเท่านั้นครับ ซ้อมเดี่ยวลดอีก 40% นะครับมาที่นี่แจ้งทางนี้เลยซ้อมเดี่ยว แต่ถ้าไม่อยากซ้อมเดี่ยวอยากมาหาคู่ก็ มีทุกเวทครับ ยินดีต้อนรับ จบ F อยู่ที่แดงลูกคู่นี่นะ F จะทำยังไง
แทงเราเลยไหม อ๋อ
แคนนอนชมพูเหรอครับ
เกี่ยวชมพูพอดีเลย คลาสสิก
ก็แทบแบบออโต้มากนะครับ F1 ขับรถจากตรังไป2 ชั่วโมงกว่าๆครับ ก็
ลูกยืนน่าเกลียดมากเลย
มีเรื่องลุ้นระทึกนิดนึงครับออกจากตรังมา โชเฟอร์ครับไม่ได้เช็คน้ำมัน <laughs> ออกจากตรังมาวิ่งได้อีก40 โลโอ้โห กว่าจะเจอปั๊มเล่นเอาใจหายกว่าใจคว่ำ ไม่น่าจะถึง5 นาทีนะยืนไม่ถึงยก5นะครับน่าจะน็อกก่อนนะคู่นี้ เก็บเขียวมาก่อนครับ จะหลอกอีกไหมไม่กล้าพากนะลูกนี้2ชิ่งหมุนมากินเหลือง หลุดมาปิ๊งนิดนึง
โอ้โห
พอดีพอดีแล้วเอฟเขาได้ยินเราพากไปอย่างนี้นะเขาจะแทงไปอีกทางนะครับโรคจิตอ่ะ
ดูง่ายนะ ลื่นๆเนี่ยสบายสบาย โอ้
ชมพูหลุมซ้ายมือนะครับ
ยเนี่ย โอ้โห
ปิ๊งอีกนิดนึงมาพอดีพอดีโอ้โหลูกนี้
ตบมือ
สุดสุดครับ
แบงค์โชว์ไปรอบ
ผมถามเขาไอ้ช็อตพวกนี้ คิดได้ไงครับเขาก็บอก
ขอบคุณน้องต๋องนะครับผม
เขาทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จำเอาไว้ว่าอ๋อพอเวลาพลาดแล้วมันวิ่งอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อ่ะ คิวท้ายเหมือง